สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่หกแปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะแปดแรก ซ้ายขาขวานำนะคะ ไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดแปดสองถอยหลังค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดแปดสามนะคะ ไปค่ะ
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
แปดสี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้าค่ะ
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด
แปดที่หกนะคะพร้อมเป็นทิศค่ะ ไปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าและหกเจ็ดและแปดค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ ต่อตั้งเลยนะคะ ไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดต่อค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดต่อค่ะ
หนึ่งสอง
สามและสี่
ห้าหก
เจ็ดและแปดต่อค่ะ
หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนทิศค่ะ
ห้าและหกเจ็ดและแปด
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เพลงนี้เราก็มีแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ